It's terrifying.
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผมที่รับชมช่องสายการบิน110อยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมาเรียงเฟืองเกียร์บีทนะครับผมหรือโนวา5เกียร์นะครับผม ให้ชมกันนะ เพราะว่ามีหลายคนถามมาว่า เฟืองเกียร์บีทนี่มัน ประกอบยังไงนะครับผมตอนรื้อแล้วมันหล่นนะครับผม ก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ ลักษณะไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเรียงให้ดูนะครับผม ก็ ขั้นแรกก็มีไอ้แกนสเตอร์นะครับผมแต่ว่า ของรถที่มัน หักไปแล้วนะครับผมแกนสเตอร์ มันขาดนะครับผมผมก็เลยเกียร์ออกมา ก็เป็นลักษณะนี้แต่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ก็ขั้นแรกก็ เอาเฟืองนะครับผม ที่เป็นแบบนี้นะ มันจะมีเอาทางสามด้านนี้นะครับสามเสานี่นะครับผม เข้าไปแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ต่อไปด้วย เฟืองตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็เอาด้านนี้เข้านะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็แหวนตามด้วยแหวนนะครับผม แล้วก็เฟืองตัวเล็กนะครับผม เอาด้านเรียบเข้านะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีแหวนนะครับผม แล้วก็ตามด้วย แหวนตัวบางนะครับผม แล้วก็ เฟือง บูทก่อนครับผมแล้วบูทก่อนนะแล้วค่อยเฟืองนะครับผม เฟืองก็ด้านนี้นะครับผมเข้า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนตัว มันจะมีตัวหนานะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วมาต่อด้วย เฟืองขับนะครับผม ก็ตรงนี้จะอยู่ด้านคลัตช์นะครับผม เราก็เอา แหวนตัวนี้นะเข้าไปนะครับผมด้านไหนก็ได้ นี่นะครับผม แล้วก็ตามด้วย เฟืองตัวนี้นะครับผม เอาด้านนี้นะครับผมเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยแหวนตัวบางนะครับผม แล้วก็เฟืองนะครับผม เฟืองตัวเล็กนะครับผม แล้วก็ตามด้วยแหวนนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับเฟือง เกียร์นะครับผมรถบีทโนวานะครับผมโนวา5เกียร์นะครับผม ตัวคลัตช์มือนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม